ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ลูกกลมๆที่กลิ้งไปกลิ้งมาบนผืนหญ้า แต่มันคือความรู้สึก มันคืออารมณ์ของแฟนบอล แล้วบางครั้งสนามก็กลายเป็นตัวแทนความขัดแย้งของบ้านเมือง และนี่คือเรื่องเล่าขอบสนามจาก scorefootball.com ศูนย์รวมความมันที่ครบครันของคอลูกหนังที่ไม่ควรพลาด ปี หนึ่งเก้าแปดหก ฟุตบอลโลกที่เม็กซิโก อาร์เจนตินาเจอกับอังกฤษในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ถ้ามองผิวเผิน มันก็แค่เกมบอลหนึ่งนัด แต่จริงๆ แล้วเกมนี้มันเต็มไปด้วยบาดแผลทางใจของทั้งสองประเทศ เพราะเพียง สี่ ปีก่อนหน้านั้น อาร์เจนตินากับอังกฤษเพิ่งสู้รบกันในสงครามฟอล์กแลนด์ สงครามสั้นๆ แต่หนักหน่วงฆ่าชีวิตทหารไปหลายร้อย อาร์เจนตินาแพ้ อังกฤษชนะ แต่ในใจคนอาร์เจนตินายังเต็มไปด้วยความเจ็บแค้น พวกเขาอยากเอาคืน อยากได้ศักดิ์ศรีกลับมา แล้วพระเอกของเรื่องก็เดินเข้าสู่สนาม